สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutozoomerX ช่องที่นำเสนอรถยนต์ใหม่ล่าสุด รีวิวเจาะลึกสมรรถนะและฟีเจอร์ที่ครบครันก่อนใครอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แชร์และคอมเมนต์ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ วันนี้เรามาพูดถึง Hyundai Ioniq เจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบเจ็ด Edition รถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการรถยนต์ทั่วโลก Ioniq เจ็ด มาพร้อมการออกแบบ ที่ล้ำสมัยทั้งภายนอกและภายในตัวถังสี Emerald Green พร้อมหลังคา Gloss Black ให้ความโดดเด่น และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเส้นสายภายนอกคมชัด และหรูหรากระจังหน้าแบบเหล็กเงา พร้อมป้ายทะเบียน ไอ โอ ไอ คิว เจ็ด ช่วยเพิ่มความสมบูรณ์แบบให้กับรูปลักษณ์ โดยรวมไฟหน้าเลดทรงเรียวยาว พร้อมดีไซน์ที่ทันสมัย ช่วยให้รถยนต์ดูมีพลัง และสะดุดตาเมื่อส่องผ่านแสงไฟในโชว์รูม เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร จะพบกับการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัยเบาะนั่งบุหนังคุณภาพสูง พร้อมการปรับตำแหน่งได้หลายระดับเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกคนพื้นที่วางขากว้าง และระบบปรับอากาศอัจฉริยะทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกเย็นสบายหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้ทุกการใช้งานเป็นเรื่องง่าย และสะดวกสบายมากขึ้น ในด้านสมรรถนะ Hyundai Ioniq เจ็ด มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ให้แรงม้าสูงสุด และแรงบิดที่สมดุลสำหรับการขับขี่ ทั้งในเมือง และทางไกลระบบเบรกแบบ Regenerative ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานและช่วยชาร์จแบตเตอรี่ระหว่างการเบรกระบบช่วงล่างถูกออกแบบมาเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลแต่มั่นคงแม้ในเส้นทางที่ขรุขระเสถียรภาพในการเลี้ยวและการควบคุมรถอยู่ในระดับสูงทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจทุกเส้นทาง เทคโนโลยีความปลอดภัยของ Ioniq เจ็ด ครบครัน ด้วยระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องรอบคัน ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างปลอดภัย และมั่นใจยิ่งขึ้น ฟีเจอร์เหล่านี้ทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์อัจฉริยะที่คอยประมวลผลสภาพถนน และการเคลื่อนไหวของรถรอบข้าง เพื่อช่วยผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกล Ioniq เจ็ด รองรับระบบชาร์จ เร็วที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง ยี่สิบห้า นาที ด้วยระบบชาร์จ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ทำให้คุณเดินทางได้ต่อเนื่อง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงานแบตเตอรี่มีความจุสูง และเทคโนโลยีจัดการพลังงานอัจฉริยะช่วยเพิ่มระยะทางและยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้น Ioniq เจ็ด ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์อัจฉริยะอื่นๆ เช่นระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control รวมถึงระบบนำทางที่ปรับเส้นทางตามสภาพจราจรจริงฟังก์ชันเหล่านี้ช่วยให้ผู้ขับขี่ประหยัดแรง และเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางในชีวิตประจำวัน การออกแบบภายในยังคงความเป็น Hyundai ด้วยความเรียบง่าย แต่หรูหรา ใช้วัสดุคุณภาพสูงผสมผสานกับวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่นหนังสังเคราะห์ที่ทนทาน และวัสดุรีไซเคิลภายในห้องโดยสาร ยังเน้นการจัดวางอย่างลงตัวให้ผู้โดยสาร สามารถเข้าถึงหน้าจอและปุ่มควบคุมต่างๆ ได้สะดวกระบบเสียงรอบทิศทาง ช่วยเพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทางและสร้าง บรรยากาศเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ ในด้านการออกแบบภายนอกตัวถัง Ioniq เจ็ด มีเส้นสายที่ลื่นไหล และสัดส่วน ที่สมดุล การจัดวางไฟหน้าและไฟท้ายเลดทำให้ทั้งกลางวันและกลางคืนรถยนต์มีความโดดเด่นกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้า และกระจกมองหลังดิจิทัล ช่วยเพิ่มมุมมองและความปลอดภัย ในทุกสถานการณ์ล้ออัลลอย